วิถีชาวไร่ จัดไป ดึงสาย ยาง น้ำหยด เจด้วยอ้าววันนี้มาดูวิธีการ ดึงสายน้ำหยดนะฮะจากพี่นิ่ม ก่อนอื่นเราต้องแกะตัวนี้ก่อนนะฮะ แกะก่อน แกะให้หมดใช่ไหมหรือว่าไม่ต้อง
หมด
หมดอ่ะเจ๊แกะ
น่าจะได้แค่นี้
อือฮะว้าว วิถีชาวไร่ แล้วก็เคลียร์สายก่อนรอบแรก แล้วก็ลากไปนู่นฮะนู่น บอกอย่างไกลหนึ่ง เอามอไซค์มานี่ก็เพิ่งเคยขับมอไซค์นะฮะ เสียวดีเหมือนกันปีนร่องเกือบฟั่ม ลากสาย ทีละ8 สายฮะ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะใช้สำล้อเอา ลากไปทีเดียวก่อนแล้วค่อยดึงบ่
แมนแล้วค่อยจัดใส่
โอเค แจ่มเลย
คนอื่นเขาจัดทีละเขาดึงไปทีละสอง บรรหารดึงทีเดียวแปะ
มันก็ไม่มีอะไรด้วยแหละมันก็แบบเรียบๆผ่านแล้วผ่านร่องแล้ว
นะ
นั่นแหละ
ไม่รู้ เอาเดี๋ยวพี่ดูก่อนให้ก่อนก็ได้
หนึ่งไปสี่ แล้วก็สี่
ใช่
ไปเลย นี่ครับดึงทีละสี่ครับไม่ต้อง ใช้อะไรเลยใช้คนลากไปเลย นู่นยาวไปนู่นฮะ3 กิโล เดี๋ยว มันไม่ติดหรอกมันติดไอ้นี่เฉย อ๋อ อ้าว มันฝืดเพราะว่า
มันไปชนใช่ไหม
มันไปชนเนี่ยเราก็พยายามมัดให้แน่นถ้ามัดไม่แน่นเราก็ใช้ขารองนะฮะ หน้าที่ดึงคือคนนู้นฮะหน้าที่เฝ้าคือเราสองคน สุดยอด เจ๋วเลย วิถีชาวไร่วันนี้ นู่น ที่จริงก็ว่าจะบอกให้พี่เขยวิ่งนะ แต่ว่าคงไม่ไหวหรอกเพราะวิ่งไปวิ่งกลับคงจะหนักน่าดู อันนี้เสร็จนี่ก็ตัดตรงไหนนี่
เดี๋ยว ตัด ตรงปลาย
อ๋อ
ก่อนพี่ก็ใส่บ่เป็นหรอก
มัน บางอันบางรูมันก็ง่าย
อ๋อ
มันไม่มีความมีมาตรฐาน
นี่วิธีชาวไร่
เดี๋ยวนี้เชี่ยวชาญแล้วในการใส่
ใส่ให้มันตรงกับร่องเนาะ แล้วก็เปิดวาล์วไว้โหลด อ๋อไอ้นี่บ่อบาดาล ขุดกี่เมตรนี่ถึงเนี่ย แต่บ้านหนึ่งคงขุดง่ายอยู่มั้ง ไม่เหมือนที่อื่น
พูดกี่เมตรปัญหา
36 หรือ 40นี่แหละ
นั่นเลยเจ๊เอามีดมาจากไหนไม่มี
ไม่มี ใส่เลย มีเทคนิคในการใส่แล้วแต่ก่อนไม่มี
เบิ่งหัวมันเป็นหัวแบบนี้911ใครโทรมาวะ ต้องรับโทรศัพท์ พอเราต่อสายเสร็จแล้วก็ เนี่ยมามัดสายอย่างนี้นะ มัดง่ายๆไม่ต้องเยอะ มัดเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อท่อตัวนี้ออกไปนู่นอีก แล้วก็ต่อตัวนี้ไปนู่นเดี๋ยวเราจะมาลองต่อดูว่าจะต่อยากไหม งัด บทจะง่ายก็ง่ายบทจะยากก็ยาก มือหนึ่งถืออีกมือหนึ่ง ชึบโอเค หย่อนนิดนึงเนี่ย สวมเข้าไปเลย บางทีก็ยากบางทีก็ง่าย อ่านหลุด เสียบเข้าแล้วต้องเสียบให้มันเลยเข้าไปอีกหน่อยนึง กว่าเราจะได้กินวันเทศนะ sweet potato เราจะได้กิน sweet potato มันก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็หมุนปิด ให้มันเลยมาสักหน่อยใช่ไหมพี่
เลยหมายถึง
เลยตรงข้อตรงนี้มานิดนึงแล้วก็หมุนปิด
เลยยาวๆก็ได้
อ๋อเนี่ย ยาวๆดีกว่า ปลอดภัย
ถ้าเลยมาหน่อยหนึ่งก็มัน
ยาวๆยาวๆสักเซนหนึ่ง
แล้วแต่ก็เข้าได้
โอเค นี่นะประมาณเซนหนึ่ง
หนึ่งก็ได้ ถ้าจะเอาเข้าลึกๆ
เรียบร้อย ดู ต่อสายน้ำหยดเสร็จแล้วหนึ่งอัน เรามาต่ออันที่สอง อันที่สองคืออันนี้ ไปเคี่ยวก่อน หมุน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  เสร็จแล้วก็ นี่เลย ทึบทึบทึบ สวมเข้าไปดันเข้าไป ชืบ ดูเหมือนจะง่าย แต่มันยาก อ้าวลืมไปต้องเอาโลโก้ไว้ข้างบน สายหักฮะ ทิ้งไว้นี่แหละ บทจะยากจะยากก็ยากบทจะง่ายก็ง่าย เฮ้ย โอ้ยหัวเก่านี่โคตรยากเลยพี่นิ่ม
หัวเก่ายาก มันแล้วแต่หัวแล้วแต่สายแต่ละรอบแต่ละรุ่น
โหดจริง
เอาให้เสียบไป
หัวเก่า ยากมากเลย เสร็จแล้วหนึ่งสายชิปตั้งวาล์วให้ตรงแล้วก็เปิดวาล์วเรียบร้อย เดี๋ยวมีหลุดไหมเนี่ยโอเคไม่หลุด นี่ฮะเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน อันต่อไป อันนี้น่าจะง่าย เอาหัวใหม่ นี่สวมเข้าไป ใส่น้ำหยดไม่เคยทำเหมือนกัน ดูมัน หยุย ไม่เข้าไหม ต้องใส่ถุงมือเนาะ มันถึงจะเข้าง่าย ชืบดันเข้าไป ใครมีเทคนิคดีๆก็บอกกันด้วยนะฮะ ใช้น้ำร้อนหล่นบ่ จับแต่เมาส์จับแต่คีย์บอร์ด มาจับสายน้ำหยดวันนี้ หมุนไปให้สุด หมุนไปให้มากที่สุด โอเค ให้สายตัวนี้อยู่ข้างบนโอเคเรียบร้อย หมุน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  ไม่ยากนะ แต่ก็ไม่ง่าย ปัก